สวัสดีค่ะ พบกับพี่มณฑาอีกแล้วนะคะ ในช่องมณฑาสไตล์วันนี้พี่มณฑาพามาเทศกาลกินเจค่ะ ตลาดยิ่งเจริญสะพานใหม่นะคะ เป็นตลาดที่พี่มณฑามีร้านอยู่ที่นี่นะคะ เราเดินตรงมาเลยนะคะ มีของเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวนี้อาหารเจก็มีรูปแบบที่น่าทานมาก มีหลายอย่างเลยค่ะ แล้วก็ที่มันมีใสๆอยู่ข้างหน้าคือการป้องกันนะคะ ฝุ่นเข้าอะไรเข้าแบบนี้นะคะ เขาก็กันไว้ให้นะคะ ก็เลยจะเห็นเป็นแบบนี้นะคะ ดูน่าทานค่ะทุกคน มีเมนูหลายเมนูนะคะ ให้เพื่อนๆได้เลือก แล้วก็ตรงนี้นะคะที่สำคัญนะ พี่มณฑาชอบมากนะคะ ร้านนี้ แกงส้มใต้นะคะ ร้านนี้เป็นอาหารเจทางจังหวัดตรังนะคะ ของดีเมืองตรังค่ะ ดูน่าทานนะคะ อันนี้พี่มณฑาก็ได้สั่งไปทาน 3 รอบเลยนะคะ เช้าเที่ยงเย็นเลยนะคะ มีผัดสตอด้วยนะคะ น่าทาน น่าทานมากๆ นี่ค่ะ มีแกงกะทิ แล้วก็มีเห็ดทอด เห็ดผัดเนาะ และแกงส้ม พี่มณฑาชอบมากที่สุดคือแกงส้มของร้านนี้นะคะ นี่นะ ราดข้าวแบบนี้เลยนะคะ มอง ภาคไปมองไปน้ำลายไหลไป <laughs> อร่อย น่าทานค่ะ น่าทาน ถ้าแบบว่าเพื่อนๆ ถ้าอยู่แถวนี้แล้วก็แบบไม่รู้จะไปทานที่ไหนก็ออกมานะคะ ตลาดยิ่งเจริญสะพานใหม่นะคะ มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ น่าทาน น่าทานทั้งนั้น แล้วของเขาไม่มันด้วยนะคะ ร้านของดีเมืองตรัง ดู เห็นไหมคะว่าไม่มันนี่ ประมาณนี้เลย คือเข้ากันเข้ากันนะคะ แกงส้มกับผัดเห็ดเนี่ย เป็นเห็ดล้วนๆนะคะ เป็นเหมือนผัดน้ำมันแห้งๆเลยนะคะ ร้านนี้ก็เป็นน้ำพริกนะคะ เป็นพวกโปรตีน เป็นแกง เป็นขนมจีนน้ำยา เป็นต้มยำนะคะ มีอันร้านนี้ส้มตำค่ะ ส้มตำเราก็มานะ อันนี้เม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็มีค่ะ น้ำเนาะ น่าทาน น่าทานทั้งนั้นนะคะทุกคน ซาลาเปาก็มาจ้า นี่ อันนี้ก็ขนมหวานเนาะ ขนมหวานก็มีมานะคะ ขนมหวานก็เป็นเจเหมือนกันเนาะ มีสาหร่าย เกาลัดก็มาจ้า เกาลัดนะคะ 120 บาทกับ 100 นะคะ มี 2 ไซส์นะคะ เกาลัดก็น่าทานนะคะ มีต้มฉับชายค่ะ ตรงนี้ก็มีผัดมะเขือผัดเกี๊ยมฉ่าย โอ้ หลายอย่างค่ะ หลายอย่างค่ะ ถ้าใครสนใจก็แวะเวียนมานะคะ ตลาดยิ่งเจริญสะพานใหม่ค่ะ พี่มณฑาต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกเพื่อนๆโชคดีมีความสุขค่ะ อยากได้แบบไหนนะคะ ก็มาเลือกกันได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องพี่มณฑาด้วยนะคะ วันนี้พี่มณฑาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายจ้า